สวัสดีตอนจะเที่ยงนะคะ ตื่นมาพบความจริงที่ว่า น้องโดนแมวข่วน ซึ่งไม่รู้ว่าไปข่วนตอนไหน งงไหม คือตื่นมาก็แบบ อุ๊ย เจ็บจังเลย แล้วก็ดู เอ้า แมวข่วนแล้วเนี่ย ถึงแม้ว่าวันนี้จะเป็นวันเสาร์ที่เป็นวันหยุดของเรา เราก็ยังต้องทำงานอยู่ดี เราได้อ่านหนังสือเล่มนี้จบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเป็นหนังสือเล่มที่2ของปีนี้ที่เราอ่านจบนะคะ รู้สึกภาคภูมิใจกับตัวเองมากๆ ปกติเราอ่านหนังสือไม่เคยจบ ซึ่งแบบ สองหนังสือแห่งปีนี้มันช่วยเราทางจิตใจได้มากจริงๆ คือทำให้เราตัดสินใจ ทำให้เรา กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ถ้ามีโอกาสเราจะมาแนะนำหนังสือนะคะ ถ้ามีคนสนใจเยอะเราอาจจะทำเป็นอีกคลิปแยกไปเลยเนาะ อาทิตย์นี้เรารู้สึกว่าเราเหนื่อยที่จะต้องอยู่บ้านมาก เราเลยอยากออกไป นอกสถานที่เพื่อไปรับไอเดียใหม่ๆ เราจะต้องออกไปเปิดโลกเปิดชีวิต นั้นเราก็จะ ไปกันเลย ช่วงนี้คือแบบสิวเห่อหนักมาก ถ้าทุกคนดูใกล้ๆเนี่ยจะเห็นว่าเราเป็นสิวตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เยอะมาก เพียงเพราะช่วงนี้อากาศร้อนด้วย แล้วก็อะไรหลายๆอย่างนะคะ ซึ่งปกติเราเป็นคนไม่ค่อยมีสิวตั้งแต่เด็ก แต่ว่าพอเริ่มเข้าอายุ 22 ก็สิวมันก็เริ่มมาทีละเม็ดทีละเม็ด แล้วก็เริ่มเห่อไปทางหน้าแล้ว ตัวนี้คือช่วยเราได้ดีมากจริงๆ จริงๆการลงสกินแคร์การแต่งหน้าของเรา มันก็ไม่มีอะไรมากเลย มันก็มีแค่นี้แหละ เพราะว่าเนื่องด้วยว่าตอนเช้าเราต้องรีบไปทำงาน แล้วเราไม่มีเวลามาแบบ นั่งเติมนู่นเติมนี่ 4-5 ขวด ซึ่งเราก็หาตัวครีมที่มันง่ายๆ หรือว่ารองพื้นที่มันสะดวกในการใช้นะคะ ก็คือปัดปุ๊บเนียนจบครั้งเดียวออกได้
นางนี้เลยค่ะ รองพื้นโสมโซลานะคะ ปกปิดแต่บางเบา เนื้อน้ำเกลี่ยง่ายเพราะมีสารบำรุงจากโสมดำ นอกจากนั้นก็จะมี 2 เบอร์ให้เราเลือกสรรได้เต็มที่คือเบอร์ 20 ผิวขาวและเบอร์ 30 ผิว 2 สีนั่นเอง จากใจเลยคือชอบมาก ดูค่ะ เราจะให้ดูวิดีโอตอนเย็นนะคะ นี่คือเราถ่ายมาหน้าเราคือยังมีรองพื้นติดอยู่ มันไม่ได้หายไปกับเหงื่อหรืออะไรทั้งสิ้น แล้วรองพื้นเนี่ยย้ำนะคะว่ากันแดดสูงมาก
ง่ายมาก มันเป็นน้ำนะคะ เป็นน้ำแบบนี้เนาะ นี่ แล้วมันซึมลงผิวเร็วมากจากที่เราทดลองใช้มานะคะ แล้วนอกจากจะเป็นรองพื้นแล้วเนี่ย ตัวนี้ยังเป็น กันแดดนะคะ SPF 50 PA บวกบวกบวกด้วยไม่ต้องทาครีมกันแดดก่อนที่จะลงมันเลย เราใช้ตัวนี้จบออกจากบ้านได้ประหยัดเวลาและมีคุณภาพนะคะ
ทุกคนจะเห็นเลยว่านางเนื้อเนียนมากๆ ส่วนคนที่ผิวแพ้ง่ายนะคะ สามารถใช้ได้เลยเพราะว่าเราก็ผิวแพ้ง่ายเช่นเดียวกัน นอกจากนั้นแล้วพกพาสะดวกแล้วก็หาซื้อง่ายที่เซเว่นและโลตัสทั่วไปเลยค่ะ
โอเคกลับมา ซึ่งปกติการทารองพื้นของเราเนี่ย มันค่อนข้างจะดิบเถื่อน ก็ปาดมันไปเลย
<laughs> ทุกคนจะรู้ไหมว่าตอนเนี้ยเรานั่งตัดคลิปแล้วก็นั่งดูตัวเองทำท่าอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ปกติเราไม่ค่อยแต่งหน้านะคะ แต่ตั้งแต่มีเจ้าตัว Sola เนี่ยทำให้เราเนี่ยขยันแต่งมันทุกวันเลย <laughs> เพราะว่ามันทำให้เราสวยขึ้นแบบว่า โอ้ นี่ใครเนี่ย Who are you เชื่อเถอะว่ามันต้องออกมาสวย ทุกคนรอดูต่อเลย
ทุกคนอย่าเพิ่งตกใจ มันจะดีขึ้น สิวฉันหายไปแบบว่า เหมือนเสกวิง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 ได้นะคะ
อาจารย์มาต่อกันเลยนะคะ คิ้วเป็นมงกุฎของหน้านะคะ แต่ฉันก็ทำคิ้วเป็นแค่ทรงเดียวนะคะ คือทรงตรงค่ะ เขียนมันเข้าไปนะคะ สีน้ำตาลที่คิดว่าเข้ากับสีผมนะคะ เขียนแล้วก็ปัดปืดปัดปืดปัดปืด การแต่งหน้าแบบว่าไม่มีแพลนไม่มีอะไรทั้งสิ้นอยากแต่งแนวไหนก็แต่งก็คือความสุขของดิฉันค่ะ ไม่ว่าจะแต่งออกมายังไง ดิฉันก็เชื่อว่าตัวเองสวยที่สุด
สวัสดีค่ะนายเองนะคะ เนี่ย แพลนเนอร์ และปากกา ขาดไม่ได้สิ่งจำเป็นในชีวิต ขาดมัน วันนี้ไม่รู้จะทำอะไร พรุ่งนี้ก็ไม่รู้ทำอะไร ทุกอย่างไม่ดำเนินการต่อนะคะ ไม่มีทางว่าใครสักคนจะยังเก็บไว้ในหัวใจ ลบทุกอย่างทุกดวงหมดฟ้า ลบเลือนแล้ว แม่คะช่วยดู ด้วยหนูแบกหินไปทำงาน นี่ฉันจะไปข้างนอกครั้งหนึ่งฉันต้องแบก มันแบกโลกไป ร้อนมาก
การเขียน แพลนเนอร์ ก่อนเริ่มทำงานคือสิ่งที่ดีมากค่ะ เพราะมันจะช่วยเรานะคะจำกัดขอบเขตงานนะคะ ว่าวันนี้เราทำตรงนี้ถึงตรงนี้นะ ส่วนพรุ่งนี้เราทำตรงอื่นนะ ทำให้เราเนี่ยทำงานมีประสิทธิภาพและร่างกายเราไม่เหนื่อยล้ามากเกินไปนะคะ มันจะรวมถึงนิสัยยิบย่อยของเราด้วย การดื่มน้ำ ค่าใช้จ่าย มูดอารมณ์ของวันนี้ หรือแม้กระทั่งอาหารที่เรากินนะคะ มันจะเป็นรวมเป็น Habit Tracker ของเราในวันนั้นเพื่อให้ชีวิตเราเนี่ยมีคุณภาพมากขึ้น นอกจากนี้นะคะ มันจะสามารถทำให้เราไปถึง goal ที่เราตั้งเป้าหมายได้เร็วยิ่งขึ้นด้วยค่ะ โอเค ต่อมานะคะ เราจะมาทำงานของเรากันแล้ว นอกจากทำงาน 5 วันที่เป็นงานประจำแล้วนะคะ เราก็หาอาชีพเสริมเพื่อเป็นค่าขนมให้น้องแมวแล้วค่ะ ก็คือการแต่งนิยายนั่นเอง ตอนนี้เราก็แต่งนิยายจบมาประมาณ 5 เรื่องแล้วนะคะ ซึ่งแต่ละเรื่องเนี่ยเราก็ใช้แผนในการทำให้มันจบเนี่ยตามเป้าหมายได้ดีมากๆ และตอนนี้กำลังขึ้นเรื่องใหม่แต่ว่ายังไม่เปิดให้อ่านนะคะ เราจะต้องแต่งให้มันเกินครึ่งเรื่องก่อนถึงเราจะยอมเปิดเนาะ ส่วน 1 ตอนเราจะแต่งอยู่ที่ประมาณ 1,500 ถึง 2,000 คำ และวันนี้เราตั้งเป้าหมายไว้ว่าเราจะต้องแต่งให้ได้ขั้นต่ำ 1,000 คำขึ้นไปค่ะ ฉันใช้เวลาอยู่ในร้านหนังสือชั่วโมงกว่าทุกคนเพื่อหาหนังสือสองเล่มนี้ คือเราต้องการจะหาหนังสือภาษาอังกฤษเอาไว้ฝึกภาษาไง นั่งหานานมากไอ้เล่มเล็กเล่มนี้ แต่อีกเล่มหนึ่งอ่ะคือเจอปุ๊บถูกใจปั๊บก็เลยหยิบเลย กลับมาถึงบ้านก็เพิ่งรู้ตัวว่าหมดวันแล้วเหรอเนี่ย ฉันออกกำลังกายเสร็จปุ๊บฉันก็รีบมา unbox ของอีก2ชิ้นที่ยังไม่ได้เปิดเลยจ้า กดไว้ก่อนแต่ว่าได้ใช้แน่นอนมีอยู่จริงค่ะ ตอนแรกก็งงว่ามันคืออะไร อ๋อ มันคือของตกแต่งโต๊ะทำงานนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะเอาไปวางอะไร แต่ว่าต้องได้ใช้แน่ๆล่ะ เนี่ยน้องก็ต้องเอามาต่อกันอย่างเงี้ย แล้วก็ไว้วางของจุกจิกเล็กๆน้อยๆนะคะ กล่องนี้มาคือรู้เลยว่าของใคร ของลูกสาวเรานั่นเอง คือเราเลี้ยงแมวนะคะ แล้วแมวเราอ่ะมันขนยาว บวกกับอากาศช่วงนี้มันร้อนมาก เราเลยกลัวแมวเนี่ยจะช็อกกับอากาศ ก็เลยซื้อเจ้านี่มานะคะ มันคืออ่างเก็บความเย็นนะคะสำหรับแมว ตอนแรกเปิดมามันอันใหญ่มาก คิดว่าแมวเราจะนอนเหรอ เพราะแมวชอบนอนที่แคบๆใช่ไหมอ่ะ แต่พอเราเอาแมวมาวางนะทุกคนดู เต็มโอ่งจ้า แม่นี่มันอะไรอ่ะ ไม่เห็นชอบเลยอ่ะ ออกดีกว่า เศร้าใจจัง ซื้อของมาให้แมวแต่แมวไม่ใช้ นี่คือความรู้สึกช็อกสินะ ไม่เป็นไร สักวันจะต้องใช้แน่ๆแหละ ก่อนจากกันแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันใหม่เนาะเฮ้ย ฝากแม่ผมด้วยนะฮะ